สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูเคล็ดลับในการปลูกมะละกอให้เขาติดลูกออกผลให้ลูกดกค่ะ วันนี้เราใช้แค่ขวดนี้ขวดเดียวค่ะ จะทำให้มะละกอติดลูกออกผลอย่างไร เราต้องมารับชมกันเลยค่ะ มะละกอที่ปลูกไว้ในสวนค่ะ เขากำลังออกดอกและติดผลค่ะ เราควรมีเคล็ดลับในการนำสมุนไพรมาฉีดค่ะ นำฮอร์โมนมาใส่ให้เขาค่ะ เพื่อเป็นการบำรุงดอกค่ะ ให้ดอกมีขั้วที่เหนียวค่ะ เขาก็จะได้ไม่หลุดร่วงค่ะ ทำให้มะละกอของเราติดผลลูกโต ผลดกค่ะทุกคน ส่วนสูตรเด็ดของเราก็จะใช้แค่เพียงขวดนี้ขวดเดียวค่ะทุกคน ขวดนี้จะมาบำรุงต้นมะละกอให้เขามีต้นที่แข็งแรง ต้นที่สมบูรณ์และติดผลออกลูกให้สมบูรณ์ และยังมีลูกที่ดกทำได้อย่างไร มาติดตามวิธีการทำค่ะ ส่วนวิธีการทำเราใช้ผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟเราใช้ครึ่งซองค่ะทุกคน ประโยชน์ของผงกาแฟจะช่วยทำให้ขั้วดอกเหนียวค่ะ และช่วยไล่แมลงค่ะ ทำให้ดอกมะละกอของเราติดดอก และมีดอกที่แข็งแรงค่ะทุกคน อย่างที่สองค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามมาด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเราใช้หนึ่งฝาค่ะ ผงชูรสจะมาช่วยเรื่องของการออกดอกค่ะ และเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมาช่วยในการบำรุงต้น ทำให้ใบเขียวใบหนาค่ะ ต้นมีความสมบูรณ์ค่ะทุกคน เราก็ละลายสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีผงกาแฟครึ่งซองค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาค่ะ และเราจะมาเติมด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบค่ะ รวมทั้งหมดเราใช้เพียงสี่อย่างค่ะ เราก็นำมาใส่ขวดค่ะ เวลาที่เรานำไปใช้สะดวกมากๆค่ะ ถ้าเราทำวิธีนี้ค่ะทุกคน สูตรนี้เราหมักไว้สามวันค่ะ เพื่อจะให้เขาได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ เรานำมาบำรุงและนำมาลดให้กับมะละกอค่ะ จะมาช่วยให้มะละกอของเราติดผล ดอกไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ทำให้ดอกแข็งแรงและไม่มีแมลงมารบกวนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ค่ะ เราควรจะเขย่าขวดก่อนค่ะ เพราะเราหมักไว้หลายวัน เราปิดฝาไว้แน่นไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ ทำให้ขวดค่อนข้างจะบวมค่ะ เมื่อขวดบวมเราควรจะเขย่าขวดค่ะ เพราะในขวดจะมีแรงอัดมากๆค่ะ เมื่อเราเขย่าขวดเสร็จ เราควรจะค่อยๆเปิดฝาค่ะ เขามีแรงอัดเยอะมากๆค่ะ เราก็มาใส่ได้เลยค่ะ ในฝักบัวหนึ่งเราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ นำมารดให้เขาได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรช่วยบำรุงต้นค่ะ ช่วยให้ดอกแข็งแรงค่ะ ดอกไม่หลุดร่วง และทำให้มะละกอของเราลูกดกค่ะ และยังช่วยไล่แมลงด้วยค่ะ ในผงกาแฟและน้ำยาล้างจานเขาจะมีสารและช่วยไล่แมลงค่ะ ทำให้แมลงที่อยู่ใต้ดินไม่มากัดกินรากค่ะ ก็ทำให้ต้นมะละกอของเราจะติดผลออกดอกดก ขอบคุณที่มารับชมค่ะ